สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคม 2566 เขียนโดยดร.เสรี วงศ์มณฑามานำเสนอครับ วันนี้อาจหลงดีใจ วันต่อไปไม่แน่ แดงกับส้มเขาประกาศหย่าร้างกัน แยกทางกันแน่นอนแล้วตามเสียงเรียกร้องของหลายฝ่าย ที่เห็นว่าการผูกติดกันเป็นข้าวต้มมัด ไม่สามารถทำให้จัดตั้งรัฐบาลได้ และจะเป็นการทำลายโอกาสของประเทศไทยเพราะรัฐบาลรักษาการมีข้อจำกัดในการทำงาน หลายคนที่เรียกร้องให้เกิดการหย่าร้างครั้งนี้ดีใจ ยิ่งเอาข่าวการหย่าร้างไปบวกกับการร่วมวงดื่มช็อกมิ้วระหว่างแดงกับเหลืองกับสลิ่มกับน้ำเงิน ที่เป็นเหมือนการออกจากกับดักความขัดแย้งสู่ความปรองดอง หลายคนรู้สึกดีใจ ความขัดแย้งที่ยาวนานเกือบ2 ทศวรรษจะได้สิ้นสุดลงเสียที เราจะได้ช่วยกันมองไปข้างหน้านำประเทศเข้าสู่การพัฒนาร่วมกัน โดยไม่มีการด่าทอต่อว่ากันด้อยค่ากันและกันอีกต่อไป เมื่อลองไปซื้อช็อกมิ้ลจากติ้งแลบก็พบว่ารสชาติหวานหอมกลมกล่อมดีแท้ ถ้าหากการจัดตั้งรัฐบาลสูตรช็อกมิ้ลเกิดขึ้นได้จริง ประเทศไทยคงจะเจริญก้าวหน้าได้ด้วยความรักสามัคคีของทุกฝ่าย ท่ามกลางความดีใจของพวกเราที่เกิดขึ้นไม่นาน ก็มีกระแสข่าวดีลลับ ที่เกิดจากผู้นำจิตวิญญาณและนายใหญ่พบกันนอกประเทศ สูตรช็อกมิ้ลก็เลือนหาย กลายเป็นสูตรต่างๆนานาหลายสูตรจนไม่อยากตาม เพราะยิ่งตามก็ยิ่งมึนยิ่งเครียดจนเกิดเสียงเรียกร้องให้แดงกล้าหาญกล้าตัดสินใจหย่าร้างกับส้มเถอะ ประชาชนเข้าใจ และแดงก็สามารถชี้แจงเหตุผลได้ เพราะแดงอยู่กับส้มมันไปไม่รอด มันเดินหน้าไม่ได้ จะอยู่ด้วยกันต่อไปทำไม แยกกันเถอะ และแล้วดูเหมือนว่าแดงจะฟังเสียงเรียกร้องของหลายฝ่าย ในที่สุดก็ตัดสินใจหย่าร้างกับส้มตามเสียงเรียกร้องของหลายฝ่าย ที่ไม่อยากเห็นส้มได้อำนาจในการนำพาบ้านเมืองไปข้างหน้า และแล้วแดงก็ออกแถลงการในการหย่าร้างกับส้ม ผู้คนก็รู้สึกดีใจ ที่ในที่สุดแดงก็ตัดสินใจได้ แต่ความดีใจอยู่ได้ไม่นาน เมื่อแดงออกแถลงการการหย่าร้างในครั้งนี้ เพราะในแถลงการของแดง มีกลิ่นอายนโยบายของส้มโชยมาแตะจมูกอย่างแรง ไม่ต้องดมใกล้ๆก็ได้กลิ่น ทำให้เราสงสัยเรื่องดีลลับที่ฮ่องกงว่าจะเป็นจริง ทำให้เราสงสัยว่าการหย่าร้างครั้งนี้เป็นพฤติกรรมเทียมหรือเปล่า เป็นการจดทะเบียนหย่าแต่ยังนอนอยู่ในห้องเดียวกันอยู่อีกหรือเปล่า แดงจะเป็นฝ่ายค้านเทียมหรือฝ่ายค้านจริง มีคนของแดงออกมาทวงบุญคุณส้มด้วยนะ ว่าที่ผ่านมาแดงช่วยส้มเต็มประตูถึงเวลานี้หากแดงจะทำอะไรส้มก็ควรจะตอบแทนบุญคุณแดงนะ ตรรกะวิบัติจริงๆ ถีบเขาส่งยังเรียกให้เขาช่วยอีกถ้าเขาไม่ช่วยสิเราจะเชื่อว่าการหย่าร้างเป็นเรื่องจริง แต่หากบอกว่าหย่าร้างกันแล้วยังจะมาช่วยเหลือกันอีกอมพระมาพูดเราก็จะไม่เชื่อว่าหย่ากันจริง ต่อไปจะกลับมาคืนดีกันช่วยกันผลักดันพันธกิจบางอย่างที่คนจำนวนมากไม่สบายใจบ้างหรือเปล่า ก่อนจะประกาศหย่าร้างกัน มีการรับปากผลักดันกฎหมายบางอย่างเพื่อให้เป็นไปตามวาระทางการเมืองของส้มหรือเปล่า เมื่อมีเรื่องเคลือบแคลงน่าระแวงใจแบบนี้สวและภูมิใจไทยจงคิดให้ถ้วนทีนะ เวลานี้ชะตากรรมของประเทศอยู่ในมือท่านแล้ว อย่าตัดสินใจผิดจนนำพาประเทศสู่ความย่อยยับในบางเรื่องนะ อเจนดาทางการเมืองของส้มเป็นเรื่องน่ากลัวนะ ฝากชะตาของประเทศและคนไทย70ล้านคนไว้ในมือของท่านด้วยนะ เมื่อได้ฟังแดงแถลงท่านรู้สึกบ้างไหมว่าเหมือนท่านกำลังได้ยินส้มพูด เขาจะตั้งสสร.เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เขาจะขับเคลื่อนสุราก้าวหน้า เขาจะสนับสนุนสมรสทัดเทียม ยกเลิกการเกณฑ์ทหารลดขนาดกองทัพ เขาจะมีการกระจายอำนาจที่หลายคนมองว่ามันอาจจะไปไกลถึงขนาดมีการแบ่งแยกดินแดน นโยบายเหล่านี้เป็นนโยบายของส้มชัดๆเมื่อเราฟังแล้วทำให้เราเกิดความสงสัยว่า ตกลงเขาหย่าร้างจริงหรือหย่าร้างเทียม ตกลงส้มจะเป็นฝ่ายค้านจริงหรือฝ่ายค้านเทียม ภูมิใจไทยเจ้าขาชะตาของประเทศอยู่ในมือท่านแล้ว ท่านเคยบอกว่ายังไงท่านก็จะไม่ร่วมงานกับคนที่มีทัศนคติเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของพระมหากษัตริย์ พรรคของท่าน ได้ชื่อว่าเป็นพรรคที่พูดแล้วทำ ดังนั้นเมื่อท่านเคยพูดว่าจะไม่ร่วมกับคนที่เป็นปรปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านต้องทำนะสวก็เช่นกัน พวกของท่านหลายคนก็ประกาศชัดเจนว่า ท่านไม่มีวันจะเห็นชอบให้คนที่มีทัศนะที่เป็นอันตรายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้บริหารประเทศ ในครั้งนี้ท่านอาจจะมองว่าแดงหย่าร้างกับส้มแล้ว ดังนั้นเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 น่าจะไม่มีแล้ว แต่ท่านอย่ามองข้ามการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ เขาจะแก้แค่ไหนแก้ประเด็นไหนแก้หมวดพระมหากษัตริย์ด้วยหรือไม่สวก็เป็นผู้ที่กำชะตาประเทศไทยไว้ด้วยเช่นกันนะ ดังนั้นก่อนที่จะเห็นชอบให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านจะต้องดูให้ดี อย่างน้อยท่านควรจะสืบให้รู้อย่างชัดเจนแน่ชัดว่าข่าวลือเรื่องดีลลับฮ่องกงนั้นเป็นข่าวลือหรือข่าวจริง ถ้าหากเป็นเรื่องจริง มีหลายเรื่องของประเทศที่น่าห่วงอยู่ไม่น้อย ไม่รู้ว่าพวกเราคนไทยไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้ จึงทำให้ประเทศไทยต้องเผชิญชะตากรรมเช่นนี้ เราจะโทษใคร โทษนักการเมืองที่ขาดความจริงใจในการทำงานการเมืองเพื่อประเทศชาติ แต่ทำงานการเมืองเพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือจะโทษคนเลือกนักการเมืองที่เลือกโดยไม่ใช้ข้อมูลที่ดีพอ เลือกเพราะหลงไหลรูปร่างหน้าตา เลือกเพราะหลงเชื่อวาทกรรม เลือกเพราะอยากได้ผลประโยชน์จากนโยบายประชานิยม ที่นักการเมืองเอามาหลอกในการหาเสียง หรือจะโทษสื่อมวลชนบางรายที่ไร้จรรยาบรรณ รับผลประโยชน์เชียร์คนชั่ว รายงานข่าวที่ทำให้คนชั่วกลายเป็นคนดี และทำให้คนดีเป็นคนไร้ค่า ไร้ราคา น่าเบื่อ ต้องไล่ไปให้พ้นๆ หรือจะโทษนักวิชาการบางคนที่ขายวิญญาณให้กับนักการเมืองชั่วๆ ใช้สถานะของความเป็นนักวิชาการ ชี้นำสังคมผิดๆ พวกท่านทั้งหลายที่นำพาประเทศมาถึงจุดนี้ ท่านรู้สึกกันบ้างไหมว่า พวกท่านเป็นแนวร่วมทำลายความมั่นคงของประเทศ ตอนนี้เยาวชนจำนวนมากทำสิ่งที่เลวร้าย ทำผิดกฎหมาย โดยมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ทั้งที่เป็นการทำผิดกฎหมายอย่างชัดแจ้ง เยาวชนจำนวนมากมีความเชื่อว่าการกระทำใดๆที่พวกเขาต้องการทำเป็นเสรีภาพที่ต้องกระทำได้ เยาวชนที่เป็นด้อมส้มล้วนมีพฤติกรรมและความเชื่อแบบนี้ ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือ มีผู้ใหญ่ที่เป็นนักวิชาการบางคน ให้ความเห็นที่ผิดเพี้ยน ออกมาเยินยอเยาวชนที่ทำตามใจตนด้วยการอ้างเสรีภาพว่าเป็นผู้กล้าหาญในการกำหนดอนาคตของตนเอง ไม่เคยมียุคใดที่คนในสังคมไทย ที่เยาวชนของเรามีทัศนคติและพฤติกรรมที่เลวร้ายเช่นนี้ เราเชื่อว่าปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากความคิดของเยาวชนเอง แต่เกิดจากการวางแผนของนักการเมืองและมีการดำเนินการกันมาเป็นเวลานาน พวกเขาเริ่มจากการแทรกซึมในมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาต่างๆ มีอาจารย์เป็นผู้สนับสนุน มีผู้บริหารที่ขี้ขลาดทางจริยธรรม ไม่กล้ายับยั้งการกระทำที่ชั่วร้าย พวกเขาแทรกซึมเข้าไปในองค์กรนิสิตนักศึกษาต่างๆ อบรมบ่มเพาะด้วยการใส่ชุดความคิดที่พวกเขาต้องการ ตอนนี้ลงไปแทรกซึมถึงระดับโรงเรียน ระดับมัธยมและประถมกันแล้ว ทำกันมานานจนกระทั่งมีหลายคนที่เกิดจากการบ่มเพาะแบบนี้ได้กลายเป็นคนดัง กลายเป็นคนมีแสง จนได้รับเลือกเป็นสสกันแล้ว ถ้าหากฝ่ายมั่นคงยังไม่ทำอะไรที่เข้มข้น พวกเราคงไม่พ้นที่จะต้องเสียใจอย่างรุนแรงเป็นแน่แท้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดร.เสรี วงศ์มณฑา มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือ นับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ